LG นะครับปล่อยแพลตฟอร์มนะครับซื้อขายผลงาน NFT นะฮะที่ใช้ชื่อว่า LG Art Lab นะฮะให้ใช้แล้วบน Smart TV ของ LG ที่ใช้ระบบปฏิบัติการตั้งแต่ WebOS 5.0 ขึ้นไป โดยผู้ใช้สามารถเข้าผ่านหน้าโฮม LG Art Lab นะฮะเกิดจากความร่วมมือกับ Hedera Network นะฮะเพื่อสร้างแอปพลิเคชันซื้อขายผลงาน NFT โดยสามารถชำระเงินผ่าน วาริปโตนะฮะขออ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งเป็น wallet เพื่อชำระเงินคริปโตในสมาร์ทโฟน แพลตฟอร์ม LG Art Lab มีฟีเจอร์ Drop นะฮะที่ช่วยแสดงโปรไฟล์และตัวอย่างผลงานของศิลปิน และฟีเจอร์ Write Drop เพื่อแจ้งเตือนผลงาน NFT ใหม่ๆนะนอกจากนี้ครับ การร่วมมือกับ Hedera นะฮะทำให้ผู้ใช้น่ะเสียค่าธรรมเนียมราคาถูกและไม่มีค่าธรรมเนียมแอบแฝงด้วยครับ
แต่ตอนนี้ใช้ได้แค่อเมริกาเท่านั้นนะจ๊ะ
นะครับ
อ่ะ มาที่อีกเรื่องนึงดีกว่าฮะ ใครที่ใช้ Samsung นะคะพับได้โดยเฉพาะ Galaxy Fold 3 Flip 3 อย่างเงี้ยรุ่นเก่ารุ่นก่อนนั้นเนี่ยพอ Flip 4เข้ามาแล้วไง
อืม
เขามีนี่เขามีสิ่งนี้ฮะเขาจะอัปเดต UI มาให้
อา
นะฮะเขามีอัปเดต
ยังไงสิครับ
One UI ให้ครับโดยที่นะฮะเขาจะปรับเป็น One UI 4.1.1 นะฮะเปลี่ยนมาจาก Android 12L นะฮะซึ่งอยู่ใน Galaxy Z Fold 4 และ Z Flip 4 นะฮะ ซึ่งคุณสมบัติอีกหลายอย่างนะครับที่เขาเพิ่มเข้ามานะฮะก็อย่างที่คุณเห็นในหน้าจอฮะก็จะมี
ครับผม
Taskbar เข้ามาให้นะครับเหมือนที่คุณใช้คอมพิวเตอร์นั่นแหละ
อืม
แต่ว่าเปิดแอปนู่นแอปนี่แล้วก็จะมี Flex Cam คุณสามารถเปิดกล้องได้ไหมจอกำลังจะพับอยู่ นะฮะแล้วก็จะมี
อืม
drag and drop drag and drop เพื่อที่คุณจะสามารถสร้าง split view นะครับดูได้สองแอปภายในจอเดียว แล้วก็มี gesture นะครับสามารถซูมเข้าทำอะไรได้ด้วย2นิ้ว
อา
ทำ multitasking ได้โดยที่คุณนะฮะสามารถใช้ Galaxy นะครับ Z Fold 3 และ Z Flip 3 ได้อย่างสะดวกสบายนะครับด้วย One UI ใหม่อันนี้ นะฮะ
อืม
ส่วนอัปเดตจะมาเมื่อไหร่นั้นก็รอติดตามเอาแล้วกันนะครับ
บอกเลยว่าน่าซื้อ
น่าซื้อมากน่าโดนจริงๆ
นะ
Quick IT ไปแล้วครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย